เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe และแชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็ Super Thanks ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile นะครับ ทำไมช่วงนี้มีแต่คนขอคนใหญ่คนโตกันนะ เพราะจะเลือกตั้งกันเหรอสำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Kenzaki Tsurugi หัวหน้าชมรมทวงความยุติธรรม เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวเธอกันเลยดีกว่า Kenzaki Tsurugi หรือที่เรียกกันว่าซึรุกิ เป็นนักเรียนชั้นปีที่สาม อายุปัจจุบันก็คือ สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนา ความสูงของเธออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร สังกัดก็คือชมรมทวงความยุติธรรม สถาบันทรินิตี้ และตำแหน่งของเธอก็คือหัวหน้าชมรม ในส่วนของนักพากย์ของซึรุกิก็คือคุณยูโคบายาชิ ผู้ให้เสียงพากย์ของชาชาบราวส์ใน Attack on Titan ซึรุกินั้นมีลักษณะภายนอกที่เป็นคนเหี้ยมโหดดุดันไม่เกรงใจใคร เป็นพวกหัวรุนแรงและชอบใช้กำลัง ลำพังแค่เสียงหัวเราะของเธอก็สามารถข่มขวัญของศัตรูให้ขวัญหนีดีฝ่อได้แล้ว แต่ภายในนั้นกลับเป็นสาวน้อยที่มีหัวใจสีชมพู เอ่อ ใครไม่ได้ดูในเนื้อเรื่องของเธอก็คงไม่รู้หรอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นสาวน้อยแบบสุดๆ ซึรุกินั้นเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องโรแมนติก เธอเป็นผู้ชื่นชมและชื่นชอบในภาพยนตร์และนิยายโรแมนติกมาก เธอมักจะเขินอายเวลาทำอะไรท่ามกลางสายตาผู้คนจำนวนมาก และเมื่อถึงขีดจำกัดมันก็จะระเบิดออกตู้มเต็มคุ้งข้าวสาลีกลายเป็นโกโก้คัน ช่างหัวปะไรเพราะโกโก้คันไม่ใช่สปอนเซอร์ผมเหมือนกัน และผมก็กำลังลดน้ำตาลอยู่ด้วย เอาจริงๆแล้วซึรุกินั้นเป็นสาวน้อยที่มีความงามอยู่ในระดับต้นๆ แต่ด้วยฮอร์โมนที่มันพุ่งพล่านทำให้เจ้าตัวควบคุมสติของตัวเองไม่ได้ แถมรอยยิ้มของเธอก็ เออ เอาจริงๆแล้วถ้าไม่มีสิ่งที่พูดมาข้างต้น เธอก็เป็นสาวงามคนหนึ่งเลยนั่นแหละ ปัญหาเรื่องหนึ่งของซึรุกิก็คือการยิ้ม รอยยิ้มของเธอนั้นช่างน่ากลัวและสยดสยอง และถ้าเราขอให้เธอยิ้มสวยๆจากใจจริงแล้ว โอ้แม่สาวน้อย ทำเอาเซนเซหัวใจจะวายตายกันเลยทีเดียว ความสามารถในด้านการต่อสู้ของซึรุกินั้นจัดว่าแข็งแกร่งมาก ซึ่งความแข็งแกร่งของเธอก็ไม่ใช่แค่ระดับต้นๆในสถาบันทรินิตี้เพียงอย่างเดียว เพราะในคิวาทอสนั้นตัวเธอก็ถูกจัดอันดับในระดับต้นๆอีกด้วย ซึรุกินั้นติดนิสัยในการแสดงความเกรี้ยวกราดในสนามรบ และอย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อฮอร์โมนของเธอพุ่งพล่าน การต่อสู้ของเธอก็จะรุนแรงและเกรี้ยวกราดยิ่งขึ้น จนทำให้สนามรบนั้นกลายเป็นทะเลเลือด ส่วนเหยื่อผู้โชคร้ายนั้นก็จะถูกอัดยับเป็นทิชชู่ที่โดนขยำ ซึ่งนี่เป็นการเปรียบเปรยจากสาวน้อยหัวแดงแห่งชมรมชิมอาหารที่เห็นภาพสยดสยองเต็มๆสองตา ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของซึรุกินั้นค่อนข้างแข็งแกร่ง แค่แรงสั่นสะเทือนจากความตื่นเต้นของเธอก็ทำให้พื้นสั่นสะเทือนได้แล้ว พละกำลังและความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของเธอสามารถทำลายคอนกรีตได้โดยการพุ่งชนเพียงแค่ครั้งเดียว ส่วนเรื่องความทนทานนั้นตัวเธอสามารถทนแรงปะทะจากรถไฟได้ และยังมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ซึ่งจะมีตัวอย่างให้เห็นในเนื้อเรื่องหลักบทสนธิสัญญาเอเดน แต่ดูเหมือนว่าหากเธออาละวาดมากเกินไป มันก็จะทำให้กระดูกกระเดี่ยวของเธอออกมาประท้วงเป็นบางครั้ง ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะแข็งแกร่งและทนทานขนาดนั้น แต่เธอก็ไม่สามารถทนรับน้ำหนักของท่านรองฮาซุมิได้ เพราะฉะนั้นหากเราโจมตีด้วยแรงพอๆกับน้ำหนักของฮาซุมิ ก็อาจทำให้หัวหน้าชมรมผู้แข็งแกร่งนั้นบาดเจ็บสาหัสได้เช่นกัน ว่าแต่ตอนนี้ท่านรองฮาซุมินั้นน้ำหนักเท่าไหร่แล้วนะ จากเนื้อเรื่องนั้นจะทำให้เราเห็นว่าตัวความสามารถของซึรุกินั้นทัดเทียมกับเนรุแห่ง ซี เอ็น ซี หรือที่เราเรียกกันว่าแก๊งเมดบ้านบึ้มนั่นแหละ ซึ่งทั้งสองสู้กันเพียงคู่เดียวก่อนจะมีกรรมการมาแยกมวย แน่นอนว่าผลการต่อสู้นี้มันกินกันไม่ลง เนื่องจากพลังและความสามารถของทั้งสองนั้นพอๆกัน แค่นี้ก็สามารถการันตีความแข็งแกร่งของเจ้าตัวได้พอแล้ว เพราะฉะนั้นฮาซุมิจึงมั่นใจว่าหากซึรุกิลงแข่งไม้สุดท้ายของการวิ่งผลัดในงานฮาโลเฟสแล้ว ยังไงซะผู้ชนะจะต้องเป็นของทรินิตี้แน่นอน เพราะงานนั้นเหล่าตัวตึงของแต่ละโรงเรียนไม่ลงแข่ง อันนี้ก็ไม่ขอนับโฮชิโนะที่ลงแข่งแต่ไม่ยอมแข่งเต็มที่เพราะขี้เกียจแล้วนะ ทางด้านความสามารถในการทำงาน อันนี้มันเป็นข้อเสียของซูรุกิเลย เพราะเจ้าตัวไม่มีความสามารถทางด้านการบริหาร เพราะงั้นงานบริหารและการวางแผนมันจึงเป็นหน้าที่ของตัวฮาซุมิทั้งหมด รวมถึงการประชุมกับกลุ่มต่างๆ รวมถึงสภาน้ำชาด้วย ในส่วนของความสามารถด้านการสื่อสารของซูรุกินั้นมันค่อนข้างต่ำเตี้ยเรียดิน เนื่องจากตัวเธอนั้นเป็นประเภทที่ตื่นเต้นได้ง่ายมาก แค่การพูดคุยกันเพียงนิดหน่อยก็อาจจะทำให้เจ้าตัวตื่นเต้นได้ ดังนั้นหากเจ้าตัวต้องพูดจะต้องพูดออกมาช้าๆ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวอดทนไม่ไหวก็จะร้องกรี๊ดออกมา และทำให้คนทั่วไปคิดว่าเจ้าตัวกำลังโกรธ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าตัวแค่ตื่นเต้นเท่านั้นเอง ทางด้านความชื่นชอบของซูรุกิ แม้ว่าเราจะเห็นว่าในเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องอีเวนต์ซูรุกิจะเป็นพวกที่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา แต่ความรุนแรงก็ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าตัวชอบ นั่นเป็นหน้าที่และส่วนใหญ่ที่ทำไปก็เพราะฮอร์โมนมันพาไปนั่นแหละ สิ่งที่ซูรุกิแห่งชมรมทวงความยุติธรรมชื่นชอบนั้น มันคือชีวิตวัยรุ่นที่แสนสดใสและการดูภาพยนตร์ ซึ่งภาพยนตร์ก็ไม่ใช่แนวบู๊เลือดสาดแต่อย่างใด เจ้าตัวชอบหนังรักโรแมนติก เธอมักจะชวนสมาชิกชมรมไปดูด้วยกันเสมอ แต่สิ่งที่เหล่าสมาชิกที่ไปกับเธอนั้นทำเหมือนกันก็คือหลับระหว่างชมภาพยนตร์ ซึ่งเรื่องนี้ตัวเธอเองก็เสียใจอยู่เหมือนกัน ที่ไม่มีใครในชมรมชอบภาพยนตร์แนวเดียวกับเธอเลย สิ่งที่ซูรุกิชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการสะสมตัวหนัง แผ่นซีดี นิยาย แน่นอนว่าทั้งหมดเป็นแนวโรแมนติก หรือไม่ก็แนวดราม่า รวมถึงมังงะแนวโชโจอีกด้วย ในที่นี้มีการล้อเลียนหลายๆเรื่องด้วย เช่น Fish Basket ที่น่าจะมาจาก Fruit Basket เสน่ห์สาวเข้าปั้น มังงะโชโจที่ถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ฮาคุเซนชะ ส่วนเรื่องที่สองก็โทไทนิก อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้อ่านผิด ก็ชัดเจนมากว่ามันมาจากภาพยนตร์ที่ทุกคนรู้จักกันดีไททานิกภาพยนตร์ของสุดยอดผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอนนั่นเอง อีกแนวหนึ่งที่ซึรุกิสนใจและสะสมอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแนวเมโลดราม่าหรือแนวโรแมนติกปนเศร้าเคล้าน้ำตา ตัวอย่างเช่น แนวตัวละครที่ต้องพลัดพรากกันตั้งแต่เด็ก หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าแนวละครน้ำเน่านั่นแหละ สิ่งที่น่ารู้เกี่ยวกับซึรุกิอย่างหนึ่งก็คือซึรุกิเป็นสาวน้อยที่เก็บของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมาก ฮะล้อเล่นกันหรือเปล่า คำตอบคือว่าไม่ใช่ซึรุกิเป็นคนที่เก็บข้าวของได้เรียบร้อยจริงๆ แม้ว่าหลังจากนั้นถ้าเจ้าตัวตื่นเต้นขึ้นมาจะทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าก็เหอะ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็จะมาเก็บกวาดทุกอย่างให้เรียบร้อยเหมือนใหม่เอง ปัญหาด้านการสื่อสารอื่นๆของซึรุกินั้น ตัวซึรุกิเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาด้านการสื่อสารอื่นๆ นอกจากการสนทนาด้วย เพราะเธอต้องใช้เวลาคิดมากๆก่อนที่จะตอบสักประโยคนึง เรื่องนี้เป็นทั้งการพูดคุยแล้วก็การพิมพ์แชทในโมโมทอล์กเลย บางครั้งก็เลยมี delay อย่างมาก นั่นเพราะว่าเจ้าตัวไม่มั่นใจว่าตอบแชทได้ดีพอหรือเปล่า ซึ่งหากเจ้าตัวมองแล้วว่ามันไม่ดี เจ้าตัวก็จะลบทิ้งและเริ่มพิมพ์ใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเธอจะสติแตก และเมื่อนั้นมันก็จะเป็นการทำลายโทรศัพท์มือถือของเธอโดยการกดปุ่มที่แสนทรงพลังของเธอ สถิติที่ซึรุกิทำไว้ก็คือพยายามทักแชทด้วยการคิดคำพูดถึง ห้า ชั่วโมง มาพูดถึงตัวอาวุธของซึรุกิกันบ้าง อาวุธของซึรุกินั่นก็คือ Winchester Model หนึ่งแปดแปดเจ็ด ซึ่งซึรุกิตั้งชื่อให้มันว่า Blood and Gunpowder หรือถ้าให้แปลก็คือเลือดและดินปืน มันเป็นปืนลูกซองที่มีสีดำและมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือรอยคราบเลือดที่ตัวปืน ตัวปืนมันเป็นปืนลูกซองคู่โดยมีกระบอกหนึ่งที่มีชื่อว่าเลือด อีกกระบอกหนึ่งก็จะมีชื่อว่าดินปืน ในส่วนผู้ประสบภัยกับซึรุกิ คนที่เกี่ยวข้องกับซึรุกินั้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นชมรมทวงความยุติธรรม ส่วนที่เหลือผมขอเรียกว่าผู้ประสบภัยก็แล้วกันนะ คนแรกที่จะพูดถึงหนีไม่พ้นท่านรองหัวหน้าแห่งชมรมทวงความยุติธรรมฮาซุมิ ผู้เป็นมือขวาของท่านหัวหน้า โดยมีหน้าที่ในการทำงานที่ท่านหัวหน้าไม่สามารถทำได้ เช่น บัญชาการ วางแผน งานเอกสาร งานประชุม การดูแลบุคลากร เอาเป็นว่าฮาซุมิเป็นสาวออฟฟิศที่ทำงานสากกระเบือยันเรือรบนั่นแหละ โดยประวัติของฮาซุมินั้นผมได้ทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าท่านหัวหน้ามีหน้าที่ในการต่อสู้เพียงอย่างเดียว ซึ่งแม้ว่างานต่างๆมันจะค่อนข้างเยอะและจะทำให้ท่านรองหัวหน้ารู้สึกเครียดบ้าง แต่เชื่อเถอะว่าท่านรองฮาซุมินั้นไม่มีทางเครียดเรื่องงานเท่ากับเรื่องน้ำหนักตัวหรอก เหยื่อรายที่สองไม่สิ ต้องบอกว่ามาทั้งสองและสามเลยละกัน จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านหัวหน้าเฟากับครูชิปของท่าน เอาจริงๆแล้วทั้งสองคนนี้ซวยเพราะดันไปก่อเรื่องตอนที่ตัวซึรุกิกำลังความเครียดสูงนั่นแหละ พอจับได้เจฮาซุมิก็เลยให้น้องๆ รับหน้าที่พาพี่สาวที่แสนน่ารักอย่างซึรุกิไปเที่ยวทะเลสักหน่อย คำขอนี้ฮิฟุมิต้องทำตามโดยดี เพราะตัวน้องกลัวซึรุกิเซมไปแบบสุดๆ ส่วนน้องอาซึสะเองก็ทำตัวเรียบร้อยมากขึ้น นั่นเพราะว่าเธอรู้ว่าบุคคลตรงหน้าของเธอนั้นเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งในระดับที่ตัวเธอไม่สามารถหาทางเอาชนะได้เลย ส่วนน้องมิชิโร่ก็โดนเจฮาซุมิส่งมาเป็นตัวแถมเพราะว่าเธอเห็นว่ามาชิโร่นั้นทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาพัก แม้ว่าทุกอย่างมันจะจบลงอย่างเรียบร้อย เอ่อ เรียบร้อยแล้วกันเนาะ ทว่าหากไปวานให้ท่านหัวหน้าเฝ้าแห่งองค์กรหน้ากากมิสกิช่วยเหลืออีกครั้งแล้วล่ะก็อาจจะได้ยินคำพูดที่ว่าไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะค่ะจากหัวหน้ากลุ่มวายร้ายที่สุดแสนร้ายกาจนี้อย่างแน่นอนผู้ก่อร้ายกลุ่มถัดมาแก๊งเบาหวานหลังเลิกเรียนแก๊งนี้ก็เคยเจอซึรุกิด้วยนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ชมรมทวงความยุติธรรมโดนนางิสะพักงานเพื่อให้พักผ่อนคลายความเครียด ส่วนสาเหตุก็มาจากตัวซึรุกินั่นแหละเจ้าตัวเครียดและทำลายทุกอย่างมากกว่าที่เคยและแล้วนางิสะจึงจัดแจงให้สาวๆแห่งชมรมทวงความยุติธรรมแยกย้ายกันไปพักผ่อนและพูดคุยตามภาษาสาวๆกับนักเรียนกลุ่มอื่นบ้างไอ้กลุ่มอื่นน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ที่สวยที่สุดก็ชมรมขนมหวานหลังเลิกเรียนที่หวยสามสิบล้านมันมาตกที่พวกเธอ พอแค่ซึรุกิเข้ามาพวกเธอก็กลัวจนหัวโหดจนทำอะไรไม่ถูกแล้วยิ่งซึรุกิยิ้มออกมาที่บอกตรงๆเลยว่าแก๊งขนมหวานหัวใจจะวายตาย แม้ว่าทั้งแก๊งจะกลัวจนสุดขั้วหัวใจแต่ซึรุกิก็ไม่ได้โกรธอะไรนะ เธอค่อนข้างชอบอีกต่างหากที่ได้มาทำอะไรที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงแบบนี้เพียงแค่การแสดงออกบนใบหน้าของเธอมันน่ากลัวไปนิดหน่อยเท่านั้นเอง เรื่องราวของปฏิบัติการที่แสนดุดันของท่านหัวหน้า ไม่ว่าใครก็มักจะรู้ดีอยู่แล้วว่าท่านหัวหน้าชมรมทวงความยุติธรรมนั้นเป็นคนที่ทำงานด้วยความดุดันไม่เกรงใจใครดังนั้นแค่ไม่ไปหาเรื่องให้เธอออกมาเท่านั้นโลกก็มีแต่สันติสุขแค่นี้ทุกอย่างมันก็จบลงแบบ happy ending happy ก็เชียร์แหละเคยได้ยินป่ะที่นี่คิวทอสเป็นที่รู้จักกันดีว่าทรินิตี้เป็นแหล่งรวมของลูกคุณหนูจำนวนมากเพราะงั้นหากเรียกค่าไถ่หรือนำมาต่อรองแล้วก็คงได้กำไรบานเบอร์ เหล่าผู้รนหาที่ตายได้คิดเช่นนั้นความผิดพลาดของพวกมือใหม่หัดเรียกค่าไถ่นั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติเมื่ออันธพาลสมองกลวงพวกนั้นโทรไปเรียกค่าไถ่จากชมรมทวงความยุติธรรมถ้าเองโทรไปสภาน้ำชาก็คงมีการเจรจาหรือไม่ก็ส่งกำลังส่วนอื่นที่ไม่ใช่ท่านหัวหน้ามาแล้วนะเองโทรผิดที่แล้วล่ะเหล่าตัวประกันถึงกับหน้าถอดสีทันทีที่พวกนั้นบอกว่าโทรไปที่ชมรมทวงความยุติธรรมนั่นเพราะพวกเธอกลัวกลัวว่าแก๊งอันธพาลพวกนี้จะทำอะไรพวกเธอสินะเปล่ากลัวคนที่จะมาช่วยพวกเธอต่างหากแล้วก็พากันร้องขอว่าว้ายละพวกเองหนีไปเถอะนี่ไม่ใช่การขู่แต่อย่างใดแต่มันเป็นคำขอร้องเพราะหากสิ่งนั้นมาถึงไม่ใช่แค่พวกแก๊งลักพาตัวจะซวยพวกเธอเองก็ชี้หายไม่ต่างกัน แน่นอนว่าท่านหัวหน้าบุกลุยเพื่อช่วยเหลือตัวประกันทันทีที่ได้ยินบทสนทนาและไม่มีการเจรจากับผู้ก่อการร้ายใดๆทั้งสิ้นไม่มีเมตตาไร้โอกาสนี้ไม่มีอะไรขวางได้แม้กระทั่งตัวประกัน อืมแม้กระทั่งตัวประกันหลังจากนั้นผู้ก่อการและเหล่านักเรียนทรินิตี้ก็เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมๆกันเลยส่วนใหญ่ได้กลายเป็นโรค พี ที เอส ดี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับนางิสะ เซนเซผู้นี้ขอแนะนำให้นางิสะนะถ้าเธอปวดหัวกับเรื่องนี้เธอลองใช้ยาหม่องตาลิงถือลูกท้อสิ เรื่องราวสุดแสนประทับใจกับวอลเลย์บอลชายหาดซึรุกินั้นมีความถนัดด้านกีฬาสูงมาก และเธอยังเป็นคนที่มีพละกำลังมากมายอีกด้วย ซึ่งวอลเลย์บอลชายหาดก็เป็นกีฬาที่เจ้าตัวถนัดเช่นกัน เรื่องราวมาเริ่มจากยังกี้ที่ชอบก่อความเดือดร้อนนั้น พอเห็นพวกฮิฟุมิกำลังเตรียมการสำหรับการเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ทีนี้พวกเธอก็ย่ามใจเลยเข้ามาหาเรื่องอีกครั้ง จังหวะนี้ต้องบอกเลยว่ามันเข้าทางพวกน้องฮิฟุมิเลย เพราะตอนนี้คงไม่มีใครอยากเล่นฝ่ายตรงข้ามกับท่านหัวหน้าซึรุกิอย่างแน่นอน เรื่องนี้ผมฟันธง และเมื่อเหยื่อสังเวยมาให้ถึงที่แล้ว หลังจากการตืบจนเละก็ขอให้พวกนั้นมาเป็นผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามแทน ซึ่งแม้ว่าพวกยังกี้จะไม่อยากเล่น แต่พวกเธอกลัวซึรุกิมากกว่า เพราะงั้นก็เลยยอมเล่นให้มันจบๆไป อืม จบแน่นอน จบเฮนะ และผลมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าผู้ชนะก็คือซึรุกินั่นเอง ขอย้ำนะว่าซึรุกิชนะ เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นไม่ได้ทำอะไรเลย และมันเป็นการชนะแบบการน็อก ที เค โอ ใช่แล้วนี่เป็นกีฬาที่เอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการชนะน็อก ขอคิดหน่อยนะว่าตัววอลเลย์บอลชายหาดมันมีกฎชนะน็อกด้วยหรือเปล่า ช่างมันเถอะเนอะ ส่วนผลการแข่งขันนั้นมันจบลงโดยไม่ถึงหนึ่งเซต ด้วยลูกตบที่แรงพอๆกับการยิงด้วยลูกปืนใหญ่ของซึรุกิ นักกีฬาฝ่ายตรงข้ามอย่าว่าแต่รับลูกเลย แค่หนีเอาชีวิตรอดก็เต็มกลืนแล้ว เรื่องราวตำนานผีพายน้ำแห่งทรินิตี้ แม้ว่าฉายาที่เรียกเธอว่าอาวุธทางยุทธวิธีของทรินิตี้ จะเป็นชื่อที่หลายๆคนรู้จักกันดี แต่ชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เป็นตำนานเลยก็คือ แม่ผีพายน้ำแห่งทรินิตี้ ซึ่งเรื่องนี้นั้นมาจากช่วงซัมเมอร์ในเนื้อหาส่วนตัวของเธอเอง เรื่องนี้มาจากท่าทางการเดินของซึรุกิเองที่เหมือนซอมบี้ยิ่งบวกกับร่างกายที่เปียกปอนจากน้ำทะเลบอกได้เลยว่าโคตรเหมือน และทำให้คนบริเวณรายทางซุบซิบนินทากันว่ามีผีพายน้ำโผล่มาที่ชายหาด ซึ่งเรื่องนี้นั้นเมื่อซึรุกิได้ยินว่ามีผีพายน้ำโผล่มาที่ชายหาด เจ้าตัวก็คิดจะจัดการผีพายน้ำตนนั้น ช่างสมกับเป็นท่านหัวหน้าชมรมทวงความยุติธรรมจริงๆ แล้วเจ้าตัวก็ยังต้องมาสงสัยว่าผีพายน้ำที่ว่ามันหายหัวไปไหนฟะ แต่ว่าเธอช่างไม่รู้บ้างเลยว่าตัวเธอนั่นแหละก็คือผีพายน้ำตนที่ว่า จบลงแล้วสำหรับประวัติของ Kenzaki Tsurugi เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากสนับสนุนด้วยการกดไลค์และ Subscribe นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่สุภาพลงที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็กดติดตามไว้ด้วยนะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกัน สวัสดีครับ